เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับให้สามสาว จับแมงกะชอนแข่งกัน
จิ้งหรีดได้ไหม
เออจิ้งหรีดด้วย มีจิ้งหรีดกับแมงกะชอนนะเขียดไปต้องจับไปเด้อหนูไม่ต้องจับใส่ไปเด้อ โอเคนะเดี๋ยวใช้ครับไฟมีไฟล่อครับเป็นไฟแมงดา แล้วก็เปิดเสียงล่อตรงนี้หนึ่งอันนู้นอันหนึ่งครับลำโพงสองตัว ลำโพงสองตัวนะเปิดเสียงล่อ ไปเดี๋ยวไปเริ่มจับกันเลยดีกว่า แยกกันจับเอาเด้อใครไวใครได้เด้อ
สวย เดี๋ยวรอเพลงก่อน
โอเค
เดี๋ยวมันจะออกมาเดินเต้นดัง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 
นี่
นั่นน่ะมันโดดหนีอ่ะ
จับวะ จับยากจังวะ
จิ้งหรีดด้วยแมงกะชอนด้วย
ไหนวะ มือปบดิ ปบเป็นเกียรติดิ โอ้ย
อะไรนะบอย
หนัก
โอ้โห
มา ทุบเลย
มันจับยากอะมาแล้ว
ไปได้เจ๊เจ๊ดูนะเจ๊
ทุบให้มันตายก่อนได้ปะ นะ
เอาดิเอาดิ
ไหน
ใช่หรอ
ดูดูด้วย
นี่ เราจึงหลีดตัวใหญ่เลย มันโดดนะ
มันจับยากอะจิ้งหรีดอะ
ใช่ไหม แมลงเข้าตา มีสองตัวละ
นี่
เฮ้ยแมงกะชอนแมงกะชอน
จิ้งหรีด
ตาย ตายไหม
ไปไหนเลยอะ
โอ้โห ยืนเฝ้าลำโพงเลยเหรอ
แมงกะชอนปะ
ตายหมดเลย เจ๊ทุบตายไปแล้วมั้ง
นี่น้อยแบมือ เจ๊งก็ถอน
แอปมานี่นี่
ไหนอะ
โน่นเลยตัวใหญ่
ถ้าจับแล้วมันตายอ่ะเป็นไรปะ
ตัวใหญ่ดิ
ไปแล้วอะ ไปแล้ว
บอกเลยจับโคตรยากจริงอีกอะ
ไปเจ้า ก็มันไม่ได้อ่ะ
โอ้ เรียบร้อย
ปีกหลุดเลย
โอ้โห
มันจับง่ายไม่หมายนะ ไอ้ตุ้ยนุ้ยโดนอีกแล้ว
อะไรนะ
ไปดูดิ มันได้ตัวใหญ่วะ
เออทำไมไม้ได้เยอะวะ
หมายบอกไอ้กูจับตัวใหญ่ๆ เอาตัวใหญ่ดิ ตัวน้อยกินไม่ได้
ไม่ได้จะแพ้อีก
ขึ้นมาชนมาแล้วเขียน เอ้ย จิ้งหรีดขึ้นมาชนมาแล้วตีนุ้ยเอ้ย
ไปแล้ว
มาจะตัวใหญ่ๆเว้ย
ไม่ได้ยึดตรงมา
มา
เยอะจังวะ จามไม่ไหมเจ๊ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่กำลังจับอยู่
เฮ้ย
จับได้ปะ
ทำได้แต่ตัวใหญ่
ได้
เราใครทุบไว้นะ
หมา หมา
ใช้การทุบก่อนใส่
อ๋อ
ใครทุบไว้
ดูนุ้ยได้เยอะยัง
นิดเดียวเอง
โห ไหน
โอ๊ย ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะ ไปใส่แล้ว
นู่นโผล่นู่นแล้ว
เอ้า
ข้างหลังนู่น ใช่ไหม โดนหลอกแล้ว
ไปกับฟัง เยอะมากเลยอ่ะ เก็บไม่ถูกเลย ไปค่ะ
นี่มันกระชอน
นี่ข้างลำโพง เจ๊อ่ะแต่แล้ว ไม่ลง
ตัวน้อยอ่ะ
มันตัวใหญ่เยอะมากเลยตะกี้เนี้ยไปไหนหมดเลย
ตาดำ
ฮะ โอ้ยไปแล้วโอ้ย ขี้แตก
ทางนี้มีบ้างไหม ไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวจอเนี่ย
ตายแล้ว ไปไหนแล้ววะ ตายแล้วอะ เอ้า
อะไรตุ้ยนุ้ยทำอะไรนะ
จะเอาไปเลย
ดูไม่ดูอะไร ไม่ดูเขี้ยว แต่ก็ว่า แต่หัวใจมาเต้นตึบตึบเห็นปะตึบ
ตัวอะไร
เออ
เขี้ยวมันน่ากลัวหัวใจมาเต้นอยู่อะ น่ากลัว
เนี่ยดูดิโอ้โหไอ้ชิโข่ยเอ้ย
อ๋อ
ไม่น่ามาเทียบ
เฮ้ยมันชนหัวกู
แมงเข้าตูด
โอ้ยตุ้ยนุ้ยกินไม่ได้แล้วมั้ง
กินได้อยู่
แมงแล้วก็ตูดหน่อย
เฮ้ยแมงกะชอน เอ้าอี
แบตแตะเลย
นี่ก็มีนู่นก็มีอันนี้ก่อน โดนหนาม ได้ ตาย
เข้าปากเข้าหัวหมดแล้ว
เอาบินมาหาด้วย ไปไหนแล้ววะ นั่นไง
กะตาย
อืม
บอก บอกแล้วไม่รู้ มา จะ5 ทุ่มแล้วจะกลับบ้านกันหมด
เละ เละทุกตัว
เอ็งไม่ต้องตีดิเราไปกินดิมึง
นี่มันก็ช็อก
มา พอแล้วพอแล้ว
เว้ย
ตีขาแล้ว
จิ้ง โอ้โห
ไหน
นี่ต้องช่างแน่เลย
ใครได้เยอะสุด โอ้โห
ไม่ต้องวัดเลย
ทำไมได้กันเยอะจังวะ
โอ้โห
มันขวดเล็กไงเนี่ยมันเลยดูเหมือนเยอะ ของเจน่าจะ
โดนแน่
ช้างเปล่า
ช่างไหม มันดมไหม
เอ็งอะโดนมอยน้อยกว่าเขาเลย อันนั้นเยอะขวดน้อยแต่เยอะ
มึงชอบดูก็รู้แล้วเนี่ย
ดูขาหลุดเยอะ
มา ได้เยอะสุดอีกแล้วไป
หนูโดน
หนูโดนไป มาไปจกมา
หนูอีกแก
ไปจกมา อันนี้เจ๊โดนเธอได้ปิดเสียงก่อน
โอ้ยเหี้ย
แวบ เอา3 นิ้วดิโอ้สามเว้ยเออ
เจ๊หาย
ไปไหนวะ มาเลยมาเลย
เจ๊อยากได้อะไรนะ
เอาแบบดูดีหน่อย
เอาดูหน่อย
เอาเลยเต็มที่ไหนๆก็โดนแล้ว ทำไม
เข้าตาไหม
เต็มเต็มเลยกลิ่นน่ะ
กิน
พอแล้วได้ไหม
น้อยน้อยกว่าไงอันนั้นมันลายเยอะ
เอา รักเพื่อนปะ
กลิ่นผ่านเฟี้ยวนี่เลย
เอาดี
นี่ไอ้ตุ้ยนุ้ยมาเยอะสุดเกือบเต็มขวดเลย วันนี้น้องมาก็ได้อีกหนึ่งคลิปเอ้ยอีกชนะอะไรอีก500เป็น 1,000 ครับ น้องมอยตัวทำโทษ
เหมือนมันกดแขนเหมือนหนูเหมือนมันโดนหนูแกล้ง
มาชนะคนเดียวสองคลิปเลย นี่ครับใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้ใหม่นะครับเม้นมาครับเดี๋ยวจัดการให้
ไป
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรเข้าอ่ะ
ครับนี่ก็ 5 ทุ่มแล้วอะไรอะ
เข้าไปกางเกง
กับอะไรเก่ง จิ้งหรีดตายห่าไปแล้ว
ๆก็ไม่ได้กัน
เอาเดี๋ยวไปก่อนครับ5 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วไปเลยครับบ๊ายบาย
บาย
ถ้าชอบนะเม้นมาครับอยากทำคลิปนี้เม้นมานะครับเดี๋ยวจัดการให้ใหม่นะ
ดูของมึงไม่กระดิกแล้ว
ตายห่ากันหมดแล้วทุบกันปงปังปงปัง
ของฉันยังไม่